วันนี้จะพาน้องไอชิมา Decathlon เพิ่งเปิด พระรามสองพามาดูสกูตเตอร์หน่อย อ่ะเกียร์นะ
สองมือนี้ค่ะ
อ่าสองล้อ
ได้ไหมคะ
อ่าเล่นไปไหมคะ เราจะมาดูสกอ่าสกูตเตอร์ เราจะไม่ได้ซื้อเราจะมาให้ไอชิเล่นใช่ไหมเจ๊เล่นอย่างเดียว ก็ซื้อด้วยก็ได้นะ แล้วก็
ก็ไปเล่น
เออแล้วก็ไปเล่นโอเค
นี่ก็กระตาหมี
เออมันมีโรลเลอร์เบดด้วยไป เราลุยกันเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโซนเต็นท์อะไรดูไหมครับอันนี้ก็เป็นโซนเต็นท์นะ อุปกรณ์กางเต็นท์ เดี๋ยวเดี๋ยวชิไอชิจะไปอุปกรณ์ extreme อันนี้ก็เป็นกระเป๋า แบบ ลองนะนี่แขวนไว้ ให้ลอง นี่ก็ลองละ นี่แม่ก็ลองเหมือนกัน เป็นสายแบบสายป่าๆหน่อยนะ เออ อ่าปาปาเล่นสกูตเตอร์แม่ อันนี้ก็เป็นในสายป่าป่านะถุงมือกันหนาว เสื้อกันหนาวสายป่าสายป่า น้องไอชิจะซื้อเป็นแบบไปเดินป่าแล้วนะอันนี้
เดี๋ยวค่อยมาลองไป
ไปไปดูส เน็ตฟิตเนส อุปกรณ์ถุงมืออะไรก็มีให้เลือกกันนะเชือกยังมีเลยเนี่ย เชือก อันนี้ก็จะเป็นแทมโพลีนก็มีนะ เล็กใหญ่ เครื่องวิ่งก็มีด้วยเหมือนกัน ตรงนี้เป็นแบบ
แม่ซื้อต้องซื้ออ๋อนี่ไม่มีเบรก
สกูตเตอร์แล้วก็โรลเลอร์เบดสเก็ตบอร์ดตรงนี้เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากเลย
หมดแล้วอ่ะ
คนเยอะมากเลยตรงนี้คนมาลอง
หมดแล้วอ่ะ อันนี้ไม่มีเบรกไงเล่นเล่น อะไร
ตรงนี้เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากเลยนะ แบบกระแสไงกระแสกระแส ชี้ได้ง่ายแล้วถ่ายยังถ่ายชี้ดิ เออเออใช่ชี้ทำถูกแล้วชี้แหกมาเมื่อกี้ก็ยืนข้างซ้าย ไม่ได้ยืนข้างนี้ เออฟังมายืนข้างนี้ อาชี้ลง โอ้ ชี้ต้องถ่ายอย่างนี้นี่ทำหลักฐานนี่
มาเริ่มใหม่ที่ไปเริ่มใหม่กัน
ง่ายมากเลยชี้เนี่ย ยกขาขึ้นทางนี้ชี้ เอาเอาด้านแหลมไปทางนี้ชี้เอาด้านแหลมไปทางนี้ด้านหัวแหลมอ่ะ
ชี้ไปตั้งต้นกับป๊าป๊าไปตั้งต้นกับป๊า
เออแล้วก็ไถ แล้วก็ขาขึ้น
ชี้ไม่ถนัดข้างนี้หรือเปล่า
เออชี้เอาข้างที่ถนัดเลย
<laughs>
ชี้เอาข้างที่ อ่ะมาเลย อืม
เนี่ยเหรอ
เออ เอ้ย แม่มัน
ที่ต้องอย่างนี้อย่างนี้ลงมาแล้วก็เท้าไถลงมาเอาขาข้างนึงเออ
เออนั่นแหละ
เอาไปที่ไถมัน อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอว่าตัวไปอย่างนี้เหรอ
เออ
ห้าร้อยบาทอะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกีฬาว่ายน้ำนะครับผม ก็จะมีชุดว่ายน้ำเด็ก และมีและมีชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว surfboard นะ อันนี้ก็จะเป็นกีฬาทางน้ำนะโหหนึ่งหมื่นบาท แบบถูกก็มีนะห้าร้อยนี่ห้าร้อย แบบแพงก็มีแบบถูกก็มี ไม่ลง
ท่าไม่ได้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ
ท่าไม่ได้
มาไม่ได้เหรอ
ชี้ทำไร
ตอนนี้ก็ไป Decathlon มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใช่ไหมชิสนุกไหม
สนุก
ทำไมสนุกมีอะไรให้สนุกมั่ง
จะถีบจะถีบ จะถีบไอ้แคทรอนอยู่แล้วเนี่ย
ขีบแล้วดินอะไร
<laughs> กระจกดูไอ้แคทรอนแล้วเนี่ย
ฮะ
กระจกดูไอ้แคทรอนแล้วเนี่ย
โอเคลาไปก่อนบอกบอกตัวเองด้วยลาไปละ
เดี๋ยวแล้วค่ะ
สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กับกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ subscribe กระดิ่งสับสับสับ
<laughs>